สวัสดีค่ะ Moneyออนไลน์แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆที่ได้เงินจริง ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลานุชลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้เดี๋ยวนุชมา Update การถอนเงินให้ดูนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง อานุชมีแลกของรางวัลเป็นบัตร True Money มูลค่า ห้าร้อย บาท แล้วเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก ยอดเงินก็เข้าแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวนุชจะมาแลกอ่าสามร้อย บาทให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เล่นฟรีไม่ต้องลงทุนนะคะ ถ้าใครอยากเล่นหรือถ้าใครอยากลองเล่นก็ลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ การสมัครของเขาสมัครไม่ยาก เราก็เลือกเอาว่าเราสะดวกการล็อกอินทางช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เป็นรูปคน ตรงที่เขาเขียนว่าเชิญ ตรงนี้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนก็เมนูนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วให้เรามาใส่รหัสแนะนำตรงนี้ รหัสแนะนำที่เราจะต้องกรอกก็คือตรงนี้ ประมาณช่วงนี้นะคะ อันนี้นุชฝากโค้ดเลยละกัน วาย แอล คิว คิว แปด สี่ สี่ ใส่แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รับเพชร ได้รับโกคอย หรือแม้แต่ได้รับอ่าคอยเพื่อที่จะเอาไปเล่นเกม แล้วสะสมโกคอยแลกของรางวัล ส่วนการแลกของรางวัล ให้เรามาเมนูหลังสุด เสร็จแล้วเรากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ เมนูตรงนี้เหรียญตรงนี้เขาจะเรียกว่าโกคอยนะคะ ซึ่งโกคอยตรงนี้เราแลกของรางวัลได้ เรากดที่คำว่า gift ที่เป็นรูปกล่องของขวัญตรงนี้ เอ่อ เมื่อสองวันที่แล้ว เขาเอาระบบการเติมเงินเข้า True Money Wallet ออก การแลกของรางวัลจะแลกเป็นบัตรเติมเงินได้อย่างเดียว แต่ตอนนี้เขา Update ใหม่ การแลกของรางวัลเราก็ยังสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้นะคะ แต่ราคาไม่มี ห้าสิบ บาท ไม่มี เก้าสิบ บาท แล้วก็ไม่มี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะ เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย สูงสุดก็คือ หนึ่งพัน บาท อันเนี้ยเราก็เล่นเราก็สะสมสำหรับคนที่จะแลกเข้า True Money Wallet แต่ถ้าใครที่จะแลกเป็นการเติมเงินเข้ามือถือของรางวัลเขาก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้เราเลือกเอานะว่าเราจะแลกอันไหน ของโน้ตขอแลกอ่าสามร้อยละกัน บาท แล้วก็ให้มาใส่เบอร์ wallet สองช่องนี้ต้องเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอกรอกแป๊บหนึ่ง เอาหาย เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ กดที่ยืนยัน ยินดีด้วยส่งคำขอแล้ว True Money จะส่งถึงคุณภายในหนึ่งเอ่อหนึ่งถึงสามวันทำการ อ่ะเราก็กดปิดได้ ส่วนใครที่ใช้ iOS ให้กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเรามากดที่คำว่าอ่ารายละเอียดตรงนี้ นุชไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเหมือนกันไหม เราก็กดที่คำว่า go เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เหมือนกัน อันนี้คนที่ใช้ iOS อยู่อ่านุชฝากนิดนึงนะคะ ลองมากดดูนะ ว่ามันมีเมนูตรงนี้ไหม ถ้ามีเราก็เอาคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปแนะนำเพื่อน หรือแม้แต่การใส่โค้ด แต่ถ้าใครไม่มีอันนี้เดี๋ยวนุชหาคำตอบมาให้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไร อ่ะแต่ประมาณนี้การแลกของรางวัลการแนะนำเพื่อน นุชบอกไปแล้วในคลิปที่อ่าก่อนหน้านี้ที่นุชแลกไป ว่าถ้านุชแลกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนุชจะมาแจก wallet ให้ แล้ววันนี้นุชก็แลกไปสามร้อยเดี๋ยวนุชจะแจก wallet เหมือนเดิมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก่อนอื่นมาตรงคำว่ารายการตรงนี้ก่อน อ่ะรายการ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนห้าโมงหน่อยๆ นุชได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทมาจากค่าเกมไพ่แข่งหันษา อันนี้แอปนี้เขาจ่ายจริงนะคะ เดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่ง ซองซองอ่ะโอเค ซองของขวัญจำนวนเงินก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แบบสุ่มเหมือนเดิม จำนวนคนรับก็หนึ่งร้อยเหมือนเดิม อ่ะโอเค สร้างซองก่อน นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจำนวนก็คือหนึ่งร้อยคน ใครจะได้มากได้น้อย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าระบบเขาสุ่มให้ละกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสุ่ม อันนี้นุชไม่รู้หรอกว่าใครจะได้มากได้น้อย ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง ก็แล้วแต่ระบบเขาจะจัดการให้ละกัน ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเกมไพ่แข่งขันสา ลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ